สนับสนุนรายการโดย อาจารย์โอคนสื่อกรรมสัมผัสวิญญาณ สนใจติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เฟซบุ๊ก กรรม ติ๊กต็อก คนสื่อกรรม ยูทูบ คนสื่อกรรม
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูตรี
สวัสดีครับผมเสียงดังฟังชัดไหมครับ
โอ้โห เสียงดังฟังชัดครับครู
โอเคครับผม
อ้าว
ก็อันดับแรกนะครับ ก็สวัสดีพี่เทพนะครับแอปปินและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องเล่าเนี่ยครับ ถูกฝากมาโดยคุณไก่ครับปัจจุบันนี้คุณไก่อายุสามสิบสองปีแล้ว
อืม ครับ
เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วครับ
อืม
ตอนนั้นคุณไก่ก็จะอายุสิบสองปีเนาะ ตอนนั้นคุณไก่อาศัยอยู่กับแม่แค่สองคนครับ ในบ้านหลังหนึ่งอยู่แค่สองคน เพราะพ่อทิ้งไปมีเมียใหม่
อืม
ซึ่งจากเดิมที่คุณไก่ให้ข้อมูลคือครอบครัวก็รักกันดีนะครับ พ่อไม่ได้ถึงขนาดเอาใจใส่แม่ แต่ว่าแม่รักพ่อมาก อืม รักจนโอ้โหตัวคุณไก่เองรู้สึกถึงความรักที่แม่มีให้พ่อ แล้วก็ครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาตลอด
อืม
ถึงพ่อจะทำแต่งานไม่ค่อยสนใจคนในบ้านเท่าไหร่ อ่า แต่พอพ่อทิ้งไปมีเมียใหม่เสร็จปุ๊บ มันเหมือนกับครอบครัวแตกสลายเลยพี่เนตร
โอ้
แม่ที่เคยใจดีนะ กลายเป็นอาละวาดทุบตีคุณไก่ทุกวัน
ครับ
ไม่พอใจอะไรที่ทำงานหรือเรื่องราวอะไรในบ้านไม่มีฝุ่นไม่สะอาดไม่ล้างจานทุบตีคุณไก่เหมือนกับคุณไก่ไม่ใช่คนเลยที่คุณไก่บอก
อืม อืม
การลงโทษของแม่เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับจากแค่ทุบตีเอามือตีเอามือกำแล้วทุบหลังก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นใช้ไม้แขวนเสื้อ
อื้อฮือ
หนักเข้าหนักเข้าเริ่มเปลี่ยนเป็นลงโทษโดยการให้ยืนนอกบ้านจนเช้าอย่างเงี้ย เด็กอายุสิบสองนะครับ
ครับ
ซึ่งบ้านต่างจังหวัดอากาศมันค่อนข้างเย็นแต่ว่าเขาก็ต้องยืนแบบนั้นเพราะว่าถ้านั่งแล้วแม่ตื่นมาแล้วเจอก็จะโดนหนักกว่าเดิมอีก
อื้อฮือ
ก็ต้องยืนแบบนั้นนะตั้งหลายชั่วโมงทั้งที่หนาวทั้งเย็นก็ต้องยืนแบบนั้น
ครับ
บางทีก็ให้กินข้าวแค่มื้อเดียวอ่าต่อวันโดยแม่บอกว่าถ้ากูไม่กลัวมึงอดตายนะกูไม่ให้มึงกินด้วยซ้ำเปลืองข้าวอืมมีครั้งหนึ่งครับที่คุณไก่บอกว่าอันนั้นก็หนักเลยครูตรีคือแม่ให้ไปเก็บยอดกฐินที่อยู่ตรงริมรั้วแต่พอไปถึงปุ๊บมันมีมดคันไฟเต็มเลยที่พื้นก็เลยบอกแม่ว่ามันเก็บไม่ได้แม่มันมีมดคันไฟเต็มเลยแม่บอกว่ามึงกลัวมดหรือมึงกลัวกู สุดท้ายคุณไก่ก็ต้องฝ่ารังมดแดงครับ
ครับ
เพื่อเข้าไปเก็บกฐิน สุดท้ายก็โดนมดแดงมดคันไฟกัดเต็มขาเลยก็เอากฐินให้แม่เสร็จก็ต้องรีบปัดมดคันไฟออกสรุปแล้วก็เป็นตุ่มแดงเต็มขาเลยเกาไปก็เป็นแผลไป
อืม
แม่ก็ไม่ได้ให้ยาทาหรืออะไรเลย นี่คือชีวิตวัยเด็กที่คุณไก่เจอมาตลอดครับ
ครับ
สาเหตุเดียวที่คุณไก่บอกคือ แม่จะบอกเสมอว่า กูเกลียดมึง เพราะแม่บอกว่าคุณไก่อะคือตัวซวย เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี้ยกูกับพ่อมึงก็รักกันดีมาตลอด
อืม
แต่พอละกูมีมึงเข้ามา มันทำให้ตัว แฟนเขาอะ ทิ้งกูไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นดังนั้นตัวซวยคนเดียวคือมึง
อืม ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นที่คุณไก่เจอมาตลอดก็เลยเจอแบบนี้ครับเจอทำร้ายร่างกายเจอซ้อมเจออะไรสารพัดแต่คุณไก่ก็ทนนะครับผมก็บอกว่าเออแล้วคุณไก่ไม่ไปขอความช่วยเหลือหรือคุณตาคุณยายหรืออะไรไหมครับ คุณไก่พูดคำหนึ่งที่ทำให้ผมสะอึกครับพี่เนตรคือเขาบอกว่า ครูตอนนั้นอ่ะหนูโดนขนาดนั้นแต่หนูก็รักแม่นะ
อืม
ผมก็อือหือ โอ้โหพอเราบอกงั้นปุ๊บผมก็จากจากที่ผมฟังอ่ะนี่ผมพูดตรงนะผมฟังแล้วผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่คนเลยอะทำกันแบบเนี้ยแต่พอคุณไก่บอกว่าแต่เขาก็รักแม่เขานะผมก็เลยพูดอะไรต่อไม่ได้ไง
อืมอืม ครับ
เออ อืมพอเราเป็นอย่างนั้นเสร็จครับ <coughs> คุณไก่บอกว่าพอเราผ่านเวลามาได้สองปีครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตัว แม่เขาอะ มีผู้ชายเข้ามาติดพัน
อืม
สุดจากนั้นไม่นานครับผู้ชายคนนั้นน่ะก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านในฐานะสามีใหม่ของแม่
ครับ
คุณไก่บอกว่าจากเดิมที่มันอยู่กับแม่ก็เป็นนรกอยู่แล้วตอนนี้เป็นนรกหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่ามันมีนรกขุมใหม่คือสามีของแม่เข้ามาร่วมมือด้วย
อืม อืม
จากเมื่อก่อนนี้มีคนทำร้ายร่างกายคือแม่คนเดียวตอนนี้แฟนใหม่ของแม่ร่วมมือด้วยถ้าแม่เอาไม้ฟาด ก็จะผลัดมือให้แฟนใหม่ช่วยฟาดด้วย
อื้อฮือ
แต่เมื่อก่อนได้กินข้าวมื้อหนึ่งตอนนี้บางวันไม่มีข้าวให้กินด้วยซ้ำ
ครับ
อืมคุณไก่จะต้องแอบไปขอข้าวข้างบ้านกินแต่ต้องแอบด้วยนะครับเพราะว่าถ้าแม่รู้ว่า แม่ก็จะทำร้ายร่างกายอีกเพราะว่าเหตุผลคือทำให้อายชาวบ้านเขา
อืม
มึงหาว่ากูไม่หาเลี้ยงมึงเหรออะไรมานี้ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เลี้ยงจริงไม่ได้ให้อะไรกินจริงๆอืม <coughs> คุณไก่บอกว่าเขาอยู่แบบนี้ครับมาโดยตลอด มันเหมือนนรกเลยแต่ก็คำเดียวเลยคือ เขายังจำเหตุการณ์ตอนเด็กได้ว่าตั้งแต่เด็กมาแม่รักเขามาก
อืม
คุณไก่บอกว่าความหวังเดียวคือแม่จะกลับมาเป็นแม่คนเดิมที่รักเขา
ครับ
เขาไม่คิดจะไปไหนเลย คุณไก่บอกว่าเขามีครั้งหนึ่งครับเขาเคยไปหาพ่อ ไปร้องไห้กับพ่อแล้วบอกพ่อเลยว่าพ่อพ่อรู้ไหมถ้าพ่อไม่ทิ้งพวกหนูมาตอนนั้นนะ หนูคงไม่เป็นแบบนี้หนูคงไม่โดนแม่แบบนี้แล้วแม่คงไม่เปลี่ยนไปแบบนี้
อืม
พ่อบอกว่าพ่อก็ไม่ได้อยากทิ้งมานะ แต่แม่มึงอ่ะมันอารมณ์ร้าย ไม่พอใจมันก็ด่ากู ไม่พอใจมันก็แช่งกูสาปส่งกูสารพัดแทบจะทุกวันใครจะไปทนได้ กูก็ผู้ชายคนนึงนะอ่าแล้วมันด่ากูว่ากูทุกวันทั้งที่กูเป็นคนทำงานสารพัดอย่าง จนวันหนึ่ง กูทนไม่ไหวก็เลยตัดสินใจเลิกกับมันเนี่ยแหละแล้วก็มามีเมียใหม่ที่นี่
อืม
คุณไก่เขาเลยว่าพ่อถ้าอย่างนั้นน่ะแบบนี้ได้ไหม เออหนูขออยู่กับพ่อที่นี่ด้วยเลยได้ไหมหนูไม่อยากอยู่กับแม่แล้วอะ เพราะว่าตอนนี้สามีใหม่ของแม่ก็ซ้อมหนูทุกวันเลย พ่อบอกว่า ไม่ได้เพราะว่าเกรงใจเมียใหม่
อืม อือ
เลยให้อยู่ด้วยไม่ได้แต่เอาอย่างนี้แล้วกันพ่อจะส่งเงินให้ใช้เดือนละห้าร้อยแทน ผมก็โอ้
อื้อฮือ
แม่ก็แบบนั้นส่วนพ่อที่เป็นความหวังสุดท้ายก็แบบนี้
อืม
ผมก็บอกโอ้คุณไก่แล้วยังไงต่อครับคุณไก่บอกว่าตอนนี้ตี พอลามันเริ่มผ่านเวลาหนักขึ้นหนูโตขึ้นใช่ไหม อยู่บ้านมันเลยหนักกว่าเดิมเพราะแฟนใหม่แม่มีความพยายามจะข่มขืนหนูด้วย
อื้อฮือ
แล้วพอหนูบอกแม่ไป แม่ก็ไม่เชื่อ โดนแม่ตีอีกต่างหาก เพราะว่าไปกล่าวหาแฟนแม่ หลังจากที่ตัวเองโดนแม่ตีเสร็จปุ๊บแม่ก็บอกพอลาแฟนใหม่แม่เดินเข้ามา ถามว่าตีมันทำไม แม่ก็บอกว่าก็เนี่ยมันมาหาว่าเธอจะไปข่มขืนมัน คราวนี้ครับจากที่ไม่เคยโดนแฟนใหม่แม่ซ้อมทุกทีแค่โดนตีคราวนี้เป็นครั้งแรกเลยที่โดนแฟนใหม่ของแม่ซ้อมซ้อมทั้งเตะทั้งต่อยเลย ผู้ชายให้เหตุผลว่าเพราะว่าโดนเนี่ยคุณไก่อะใส่ร้ายเขาเขาเลยต้องปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง
อืม
ซึ่งแม่คุณไก่ก็เห็นด้วยนะครับว่าเออสมควรแล้วแหละที่จะต้องโดนซ้อมโดนกระทืบแบบนี้เพราะไปดูถูกคนอื่นเขาก่อน ในที่สุดครับผมบอกเลยว่าคุณไก่ ผมผมฟังมาถึงตรงนี้ผมแบบอึ้งพี่เนตร
อืม
และคราวนี้ในที่สุดวันที่มันไม่สมควรจะมาถึงครับพี่เนตรมันก็มาถึง
โอ๊ย
คือวันนั้นอะ แม่กับแฟนใหม่อะไปงานศพเพื่อนแม่
ครับ
ก็ทิ้งคุณไก่ไว้ที่บ้านคนเดียวครับ แล้วคราวนี้พอลาคุณไก่กลับจากโรงเรียนใช่ไหมคุณไก่ก็เก็บของที่บ้านเสร็จปุ๊บกินข้าวแล้วก็จากการทำการบ้านอะไรเสร็จก็เดินไปอาบน้ำครับซึ่งห้องน้ำมันอยู่นอกบ้าน พอเราเดินไปถึงห้องน้ำเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเจอแฟนแม่ บุกเข้ามาแล้วก็จับลากเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ล่วงเกินน้องในห้องน้ำ
อื้อฮือ
ปรากฏว่าอย่างนี้ครับคุณไก่อ่ะ เขาเขาบอกว่าไม่แฟนของแม่ แฟนใหม่แม่หลอกแม่ว่าลืมของไว้ที่บ้านก็เลยกลับมาเอา อืม แล้วพอลาข่มขืนน้องเสร็จใช่ไหมครับพอลาคุณไก่เอ่อแม่กลับมาปุ๊บคุณไก่ก็เลยบอกแม่ว่าเนี่ยหนูถูกแฟนแม่ข่มขืนนะเมื่อกี้ในห้องน้ำแล้วก็เล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง ซึ่ง ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ตัวแฟนใหม่ของแม่ก็บอกว่ายอมรับว่ามีอะไรกันจริงนะแต่ไม่ได้ข่มขืน
อืม
แต่เพราะว่าตอนที่มันกลับมาเอาของที่บ้านนะเออแล้วไก่อะมันยื่นเงื่อนไขว่ามันอยากได้เงินร้อยนึง แล้วก็มายั่วยั่วตัวเขาอะ พยายามให้มีอะไรด้วย เขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะมายั่วแบบนั้นก็ทนไม่ไหวก็เลยตกลงรับเงื่อนไข
อืม
ก็เลยมันเป็นการสมยอมแลกกับเงินหนึ่งร้อย
ครับ
คราวนี้ครับพอเราแม่ได้ยินแบบนั้นแม่เดินไปเอาไม้ไม้ไผ่ที่ตากผ้าครับ
อื้อฮือ
ฟาดคุณไก่ไม่ยั้งเลย แล้วด่าว่าไอ้ลูกชั่ว หัวแม่มึงมึงยังไม่เว้นเลยเหรอคนอย่างมึงมันต้องไม่ตายดีแล้วก็กูขอสาปแช่งมึงมึงทำอะไรต่อนี้มึงก็อย่าเจริญระหว่างนั้นก็ฟาดไปด้วยครับ แช่งไปด้วยด่าไปด้วยฟาดไปด้วย ฟาดจนคุณไก่หัวแตกอยู่ตรงนั้นนะครับ
อื้อฮือ
แล้วก็ทิ้งคุณไก่ไว้อย่างนั้นแล้วสองคนก็เข้าบ้านไป
ครับ
คุณไก่บอกว่า ครูตรี ตอนนั้นมันหนักมากนะสำหรับเด็กอายุสิบสี่อ่ะ ตอนนั้นน่ะหนูอ่ะไม่เจ็บแผลนะครู
อืม
มันเหมือนตัวเราเป็นอากาศเลยอ่ะ มันเหมือนตัวเราลอยได้
อืม
ลอยไปรอบๆเหมือนแบบหัวสมองไม่คิดอะไรแล้วเหมือนฉันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าฉันยังเป็นลูกแม่ไหมหัวสมองคิดทบทวนหลายๆอย่างครับระหว่างนั้นตัวเองก็เดินไปเรื่อยๆหัวก็แตกเลือดก็ไหล
อืม
คุณไก่ว่ารู้รู้สึกตัวอีกทีครับก็ไปยืนตรงสะพานข้ามน้ำแล้วก็ตัดสินใจว่าถ้าโดดลงไปเลยมันคงจะจบแค่นี้มันน่าจะทุกอย่างจบ
อืม ครับ
คุณไก่ก็ทำตามนั้นจริงครับก็เลยตัดสินใจโดดลงไปในนั้น แต่คราวนี้ครับคุณไก่บอกว่าเขามารู้สึกตัวอีกทีอ่ะอยู่ที่ศาลาวัดที่หนึ่ง เรื่องของเรื่องคือหลังจากที่คุณไก่อ่ะกระโดดน้ำไปแล้วแล้วก็จมไปแล้วลอยไปกับน้ำมีเด็กวัดมาเจอครับ
อืม
พอเด็กวัดมาเจอเสร็จปุ๊บก็เลยช่วยขึ้นมา ที่ตรงศาลาวัดนั้นละแล้วแม่ชีก็มาช่วยดูแลปฐมพยาบาลให้
ครับ
คราวนี้ครับพอดีก็ ทุกอย่างพอเราเริ่มน้องเอ่อตัวคุณไก่เองเริ่มฟื้นแล้วเริ่มคุยรู้เรื่องแล้วก็เลยพาไปหาหลวงพ่อครับเป็นวัดดังทางกาญจนบุรี
อืม
อ่าผมบอกแค่ตรงนี้แล้วกัน
ครับ
พอแล้วหลวงพ่อมองหน้าคุณไก่ครับ แล้วก็บอกว่าโดนมาหนักเลยนะ คุณไก่ก็คิดในใจอืมก็โดนมาหนักจริงแหละเพราะมันทั้งโดนฟาดโดนทั้งอะไรสารพัดแต่หลวงพ่อบอกไม่ใช่ โดนมาหนักเลยเนาะ มีทั้งคำด่าแช่งชักหักกระดูก
อืม
แรงอาฆาตทั้งนั้นเลย
อืม
คุณไก่ก็ตกใจครับว่าแล้วหลวงพ่อรู้ได้ยังไงอ่ะ หลวงพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรครับหลวงพ่อก็ให้ลูกศิษย์อ่ะไปเอาขันน้ำมนต์มาก็ทำน้ำมนต์แล้วก็รดให้ประมาณว่า ให้ เป็นเกิดสิริมงคลนะปัดเสนียดจัญไรออกไปนะอะไรประมาณนี้ พอเรารดน้ำมนต์อะไรเสร็จปุ๊บครับหลวงพ่อถามว่าแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงมั่ง ปรากฏว่า คุณไก่ก็บอกว่า เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ครูตรีที่ หนูบอกคำนี้ออกไปคือหนูเกลียดแม่
อืม
จากเดิมที่หนูเคยบอกมาตลอดว่ายังไงหนูก็รักแม่หนูนะ
ครับ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่หนูบอกหลวงพ่อว่าหนูเกลียดแม่ หนูจะไม่กลับไปหาแม่อีก หลวงพ่อก็เลยว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเอางี้หลวงพ่อขอวันเดือนปีเกิดของหนูหน่อย
อืม
พอหลวงพ่อพูดอย่างนั้นปุ๊บครับ ก็ตอนแรกตัวของคุณไก่เองก็งงว่า จะถามไปทำไมแม่ชีบอกไม่เป็นไรหลวงพ่อท่านถามท่านจะดูดวงให้ อ่ะตัวตัวคุณไก่ครับก็เลยให้วันเดือนปีเกิดไป หลวงพ่อก็ขีดขีดเขียนแล้วแป๊บหนึ่งครับหลวงพ่อเงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วบอกว่า อ่ะ หนูไม่กลับไปหาแม่ไม่เป็นไร งั้นเอางี้หนูกลับไปหาพ่อได้ไหม
อืม
คุณไก่ก็เลยบอกงี้ครับว่า ไปหาค่ะไปหาได้นะแต่คราวเนี้ย ไปก็เท่านั้นค่ะหลวงพ่อเพราะว่าหนูเคยไปมาแล้ว พ่อเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากให้หนูอยู่ด้วยเหมือนกันตอนเนี้ยแม่ก็ไม่อยากให้หนูอยู่ด้วยพ่อก็ไม่อยากให้หนูอยู่ด้วย
อืม
หลวงพ่อบอกว่าไม่เป็นไร หลวงพ่อแค่อยากให้หนูอะไปถามพ่อหนู แค่ว่า หยุดเรื่องทุกอย่างแค่นี้ได้ไหม
อืม
ถือว่าหนูขอแค่นี้
อืม
ให้พูดแค่นี้เลยถ้าพ่อหนูเขาฟังแล้วเขายอมตกลงเขาจะมาหาหลวงพ่อเอง คุณไก่ก็งงครับว่าคืออะไรแล้วให้ถามเพื่ออะไร แต่หลวงพ่อบอกว่าอย่างนี้ครับว่า
โอ้
ให้เชื่อหลวงพ่อนะ อืม ไปถามเถอะ แล้วหลายๆอย่างมันจะได้ดีขึ้น
ครับ
คราวนี้ครับ คุณไก่ก็มันก็ไม่มีทางเลือกอะไรแล้วแล้วตัวเองก็เพิ่งพ้นสถานการณ์ผ่านความตายมามันก็ไม่มีอะไรจะเสียมากกว่านี้แล้ว ก็ตกลงครับก็ตกลงไปบอกหลวงพ่อว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูจะไปหาพ่อนะเดี๋ยวหนูจะไปถามพ่อให้
อืม
คืนนั้นครับคุณไก่ก็พักอยู่ที่วัดอยู่กับแม่ชี จากนั้นตอนเช้าครับคุณไก่เองก็ไปหาพ่อที่บ้าน พอพ่อเจอหน้าคุณไก่ปุ๊บ สิ่งแรกที่พ่อบอกคือ ก็พ่อโอนเงินให้ตลอดแล้วไงแล้วยังจะกลับมาหาพ่อทำไมอีก
อืม
คุณไก่บอกว่า พ่อไม่ถามหนูสักคำนะครูรู้ไหมหนูติดผ้าก๊อซแผ่นใหญ่ไปที่หัวเลยนะเพราะหัวหนูแตก
อืม
แล้วมันมีรอยที่ปากหนูก็แตกคิ้วหนูก็ช้ำหน้าตาหนูดูยังไงก็เป็นคนที่บาดเจ็บมา พ่อไม่ถามหนูถึงอาการบาดเจ็บสักคำ พ่อกลับบอกว่าจะมาทำไมในเมื่อเงินก็ให้ทุกเดือนแล้ว หนูก็เลย อ่ะ หนูก็จะถือว่าในเมื่อมาเพื่อจะถามคำถามนี้ก็จะถามให้จบ
อืม
หนูก็เลยถามพ่อไปว่า พ่อ หลวงพ่อที่วัดให้มาถามพ่อว่า หยุดเรื่องทุกอย่างแค่นี้ได้ไหม
ครับ
ถือว่าหนูขอแค่นี้ พอคุณไก่พูดไปตามนั้นครับ ท่าทางพ่อจากตอนแรกที่รำคาญและอยากไล่ให้คุณไก่ไปไปซะ เปลี่ยนเป็นกลายเป็นตกใจมาก
อา
แล้วก็รีบถามคุณไก่ว่า ไปได้ยินอะไรมาแล้วหลวงพ่อที่ไหน พูดมา
ครับ
พาพ่อไปหาหน่อย
เออ ๆ
ตรงตามที่คุณหลวงพ่อบอกนะครับว่าถ้าพ่อโยมได้ยินพ่อโยมจะมาขอหาหลวงพ่อเอง คราวนี้ครับพอพ่อคุณไก่อะ มาถึงที่วัด ก็ไปหาหลวงพ่อคุณไก่บอกว่า ตัวพ่อกับ เอ่อหลวงพ่อ คุยกันนานมากครับ แล้วคราวนี้พอเราคุยกันเสร็จ หลวงพ่อก็เรียกคุณไก่เข้ามา แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อสักครู่คุยอะไรกันบ้าง
อืม
ซึ่งตอนนี้คุณไก่ยังไม่รู้เนื้อความว่าคุยอะไรกันแต่หน้าของพ่อหน้าตาแย่มาก
ครับ
บทสรุปการพูดคุยอย่างนี้ครับพี่เนตรและท่านผู้ฟัง บทสรุปคือย้อนหลังไปเมื่อสามสิบปีสามสิบสี่ปีที่แล้วก่อนที่คุณไก่จะเกิด
อืม
ตัวพ่อเขาอะ เจอแม่แม่คุณไก่ แล้วตัวพ่อเองก็รู้สึกว่าเอ้ยแม่คุณไก่ก็เป็นผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักดีก็เลยพยายามจะจีบครับพยายามจะทำความรู้จัก แต่ปรากฏว่า นิสัยของแม่เขาตอนนั้นก็ไม่ต่างกับตอนนี้สักเท่าไหร่คือ ดูถูกเหยียดหยามประมาณว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่ไม่มีเงิน จน แล้วจะมาจีบฉันเหรอมีไป มีเงินก่อนไปเอาเงินมาประมาณนี้แล้วก็ด่าหยาบคายสารพัดครับ
อืม ครับ
แล้วจากผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนแรกหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งมากๆเจอทั้งด่าเจอทั้งดูถูกเจอทั้งเหยียดหยามสารพัด มันเลยเปลี่ยนเป็นความแค้นครับ
อืม ๆ
ตัวพ่อเองเลยไปหาหมอผีคนหนึ่งให้ทำของอะใส่แม่ของคุณไก่
อื้อฮือ
เป็นของประเภทที่ว่าฝังรูปฝังรอยครับ
ครับ
เพื่อให้ว่า หลงรักตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากที่สุด มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตั้งแต่เด็กคุณไก่ถึงเห็นว่า พ่อ ไม่ค่อยได้ดีกับแม่เท่าไหร่นะแล้วก็ไม่ได้ดีกับตัวเองเท่าไหร่ด้วยแต่ทำไมแม่รักมากรักสุดๆเลย เพราะสาเหตุคือพ่อเปลี่ยนความรักเป็นความแค้นแล้ว
อืม ๆ
สาเหตุที่อยู่ด้วยกันมาตลอดคือเพื่อแก้แค้นในส่วนที่แม่เคยทำกับตัวเอง
ครับ
คราวนี้ครับพอสมหวังทุกอย่างแล้ว อืม พ่อก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่พ่อรู้สึกรักจริงๆพ่อก็เลยทิ้งแม่ไปโดยที่
อืม
ไม่มีการแก้ของหรือใดๆเลย คราวนี้ตรงนี้หลวงพ่อครับได้พูดคุยกับตัว พ่อของไก่ว่าแล้วโยมไม่รู้เหรอมันจะส่งผลยังไง
ครับ
คุณพ่อไก่พูดบอกว่ารู้ ว่าคนที่โดนอ่ะ จิตใจหรือเอ่อ จิตวิญญาณนะครับประมาณนี้หรือพฤติกรรมต่างๆ
อืม อืม
จะแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคนวิกลจริต
ครับ อืม
แต่เขาตัดสินใจไม่แก้ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไป เพราะความแค้นที่ตัวเองเคยโดนดูถูกมาโดยตลอด
อืม
หลวงพ่อก็เลยบอกว่านี่ไงให้มันจบแค่นี้ได้ไหมถ้าจบแค่นี้ได้โยมก็แก้ของเถอะในที่สุดครับตัวพ่อของไก่ก็เลยตัดสินใจแก้ของที่เคยทำไว้กับแม่เขา
ครับ
แต่ถามว่าเอ่อทุกอย่างมันกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ครับเพราะว่าแม่ของไก่อะตามแต่ที่คุณไก่เล่าให้ฟังนะหลวงพ่อบอกว่าโดนมานานเกินไปนานจนมันฝังเข้าไปในกระดูกแล้ว
อืม
ตอนนี้ที่ทำได้คือแค่ลดทอนให้มันเบาบางลงแต่ตัวแม่เขาก็จะอารมณ์แปรปรวนอยู่แบบนี้
ครับ อืม
คือถ้ารักใครอ่ะจะรักมากดังนั้นจึงหลงแฟนใหม่แบบโงหัวไม่ขึ้นเลย
อืม
แต่การที่เกลียดคุณไก่ก็ยังเกลียดอยู่แบบนั้นมันไม่มีอะไรดีขึ้น
ครับ
แต่อารมณ์แปรปรวนมันจะลดลงคุณไก่เลยบอกว่าจากวันนั้นที่แม่สาปส่งทั้งพ่อเขาทั้งตัวเขาจนปัจจุบันเนี้ยผ่านมาเวลาผ่านมานานมากแล้วเขาก็ยังไม่เคยกลับไปที่บ้านอีกเลย
อืม
เพราะว่ารู้ว่ากลับไปแล้วจะเจออะไรบ้าง
ครับ
เรื่องราวของคุณไก่ที่ฝากมาจะประมาณนี้ครับพี่เนตร
อืม เออ เราฟังแล้วรู้ อื้อฮือ มันมีครบทุกอารมณ์นะครู ในความรู้สึก อืม มันเกิดการเหยียดหยามดูถูกกันจนบางครั้งก็ต้องไปทำอะไรใส่เพื่อที่จะให้ความสะใจกับตัวเองอะไรบางอย่างเนาะ
ใช่ตัวเอง ใช่
เออ
เขาไม่ได้ทำเพื่อให้เขารักหรือสำเร็จในความรักแต่เขาทำให้รักเพื่อเขาจะได้แก้แค้น
อื้อฮือ
แล้วจากความสะใจของตัวเองสุดท้ายทำชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งพังแต่อันนั้นยังไม่ชัดครับ
อืม
อาจจะเป็นนิสัยของแม่เขาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ชีวิตคนหนึ่งที่พังชัดเจนคือคุณไก่
เออ โอ้โฮ
เพราะปัจจุบันนี้คุณไก่เองอะครับจากการที่ถูกทำร้ายตั้งแต่เด็กคุณไก่บอกว่าเขาเป็นโรคอย่างหนึ่งคือหวาดผวา
อืม
เจอใครเข้าใกล้ปุ๊บเขาจะผวาทันที
อื้อฮือ
ผมก็เลยโอ้โหปัจจุบันนี้คุณไก่เพิ่งจะอายุสามสิบสอง
ครับ
เดี๋ยวถ้าคุณไก่กว่าจะโอ้โหดำเนินชีวิตอีกกี่สิบปีครับที่ต้องอยู่แบบเนี้ย
อืม
ไก่บอกใครเข้าใกล้ไม่ได้เลยดังนั้นทุกวันนี้คุณไก่ต้องอยู่คนเดียว
เออ
ทำงานเสร็จก็กลับบ้าน ไม่เคยเคยมีคนที่จะเข้ามาคบหาดูใจแต่คุณไก่บอกว่าเขาทำใจไม่ได้ทั้งเรื่องที่เขาเคยโดนข่มเหงมารวมถึงความหวาดผวาที่ใครเข้ามาใกล้เขาจะนึกถึงภาพที่แม่ทำร้ายตัวเองรวมถึงพ่อเลี้ยงทำร้ายตัวเอง
ครับ
เขาไม่ให้ใครเข้าใกล้ตัวเขาไม่ได้เลย
อืม
เขาบอกมันเป็นช่วงเวลาที่ทรมานกูตี
อืม
ทรมานมากแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่
อื้อฮือ
ผมก็เลย มันเป็นพฤติกรรมของพ่อแท้ๆคนหนึ่งที่เอาแค่ความสะใจ
อื้อฮือ
แต่สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ดังนั้นก็เลยมันก็เลยเป็นคำตอบในตัวครับว่าทำไมเวลาคุณไก่ขอไปอยู่ด้วยเขาถึงไม่เอาเพราะเขาไม่ได้รักตั้งแต่ต้น
ครับ อืม
อืม
ยังไงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับคุณไก่เนาะนะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆที่เอาเรื่องตัวเองเนี่ยมาเล่าผ่านครูตรีและครูตรีได้มาถ่ายทอดนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าสังคมไทยเนี่ยยังมีแบบนี้เยอะเลย เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ สถาบันครอบครัวเนี่ยมันมันมันใหญ่นะในความรู้สึกผม คนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยสถาบันครอบครัวคุณก็แค่ครอบครัวคนสองคน แต่รู้ไหมว่าบางครั้งบางคราวมันไปกระทบกระเทือนถึงคนที่เกิดมาเหมือนเหมือนเรื่องนี้ฮะ แล้วลองคิดดูว่าคนหนึ่งคนเนี่ยต้องหวาดผวาไปทั้งชีวิต เพราะคุณสองคนทำกัน ใช่ไหมฮะ โอ
ใช่ ถูกค้รับ
สงสารจังเลยกับเรื่องนี้ฮะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็น เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเลิกลากันไป คุณไปมีครอบครัวใหม่มีได้ฮะ แต่ยังไงอย่าลืมขอให้ลูกเป็นที่ตั้งนะ เพราะว่าลูกเราอะถ้าขาดเราไปสักคนเนี่ยมันจบเลยเหมือนที่ที่คุณไก่เจอเนาะ โอ้ฮะ
ครับใช่
แหมฟังเรื่องนี้
ถ้าวันนั้นเด็กวัดไม่ช่วยผมว่าคุณไก่ก็คงไม่มีโอกาสได้มาเล่าเรื่องนี้
อืม อืม
อืม
อืม
เรื่องนี้ครับผมจะบอกว่ามันมีข้อคิดอย่างนี้พี่เนตร
อืม
มันอาจจะไม่มีผีไม่มีอะไรแต่ผมจะบอกว่าการใช้ชีวิตของเราทุกวันเนี้ย บางคนอาจจะบอกว่าไม่เชื่อเรื่องคุณไสยไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ไม่ผิดครับ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้ามันมีอยู่จริงวิธีป้องกันที่ดีที่สุดหลายๆครั้งที่ผมเคยถามคนที่ผ่านเรื่องพวกนี้หรือทำเรื่องพวกนี้มา
ครับ
เขาจะบอกว่าไม่เป็นศัตรูกับใครดีที่สุด
อืม อืม อืม
ทำตัวเป็นมิตรกับทุกคนดีที่สุดแล้วเพราะวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าใครจะทำอะไรกับเราบ้าง
อืม
นั่นคือวิธีป้องกันคุณไสยที่ดีที่สุด
อืม
ผมก็บอกอืม ก็ถ้าเป็นในแนวนี้ก็น่าจะจริงแหละ
ครับ
ไม่เป็นศัตรูกับใครดีที่สุด
อืม
อืมประมาณนั้นครับ
อืม อ้าว ยังไงก็ขอให้คุณไก่หมดเคราะห์หมดโศกนะ แล้วก็ที่สำคัญขอให้มีชีวิตใหม่ที่ดีครับ แล้วก็ เออมันคงจะลืมไม่ได้หรอกกับสิ่งสิ่งนี้ แต่ว่านะ ควรจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะกับสิ่งสิ่งนี้ แล้วก็
ครับ
ที่สำคัญขอให้ชีวิต ปราศจากสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นเวรกรรมที่มันผูกติดกันมาเราก็ถือว่าเราได้ได้ได้ชดใช้อะไรบางอย่างไปแล้วนะครับแล้วก็มาถึงชีวิตตอนนี้ก็คงจะให้ให้ให้ดีขึ้นนะครับจากที่เป็นอยู่นะครับ
ครับ
เอาละฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับครูที่นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเรื่องนี้ไม่มีผีฮะแต่เราเรารู้สึกกลัวกว่าเจอผีอีกนะ
ยินดีครับผม
โอ้
ใช่ครับ
ลองนึกดูว่าถ้าเราเป็นคุณไก่สิจะเจอยังไงอ่ะ อืมอืมอืม
จิตใจคนบางทีมันมันน่ากลัวกว่าผีจริงๆครับ
เออ